สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย ครับท่านผู้ชมหายหน้าหายตาไปนานนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าตลาดนัดนะ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักอำเภอหล่มเก่านะ ได้รับผลกระทบนะครับ ก็มีเขตใกล้เคียงนะที่ วัวควายเป็นโรคนะ แต่ว่าหล่มสักหล่มเก่าไม่ได้เป็นนะครับ แต่ว่าเรา ปิดนะครับเพื่อ ที่จะป้องกันไว้นะครับ เป็นการขอความร่วมมือจากปศุสัตว์นะครับ เราก็ปฏิบัติตามนะครับ เอาเหลืออีก 2 อาทิตย์นะครับ ตลาดนัดจะเปิดนะ อีก 2 อาทิตย์ไม่นานครับท่านผู้ชม อีก 2 อาทิตย์ สำหรับวันนี้นะครับ เอาเป็นว่าดูควายที่คอกรองเดี่ยวไปก่อนนะครับ เพราะว่าฝนก็ตกหนักเหลือเกินท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ออกไป ถ่าย ที่ ให้เกษตรกรนะตามคอกตามอะไรเพราะว่าฝนก็ตกหนักแฉะมากครับ ยาวลวดมาเลยนะครับฝน ตอนนี้ก็ตกอยู่นะครับเพิ่งหยุดไปนะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายควายในคอกนะครับ ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังนะครับ ราคาก็อาจจะแตกต่างจากตลาดนัดนะครับ เพราะรองเดี่ยวเองก็เลี้ยงควายในสายพัฒนานะครับ ไปสายควายงามนะครับ ส่วนควายเนื้อก็มีบ้างนะครับ ก็มีบ้างนะครับ เอามาดูครับ เป็นแม่ลูกนะครับ เป็นแม่ลูกโคมแม่ลูกนะครับ อันนี้เป็นลูกนะครับ อายุอยู่ที่6 เดือนกว่านะครับ6 เดือนกว่า ลูกตัวนี้นะครับ เป็นตัวเมียเป็นลูกสาวเจ้าปาวานนะครับ เจ้าปาวานของเสี่ยโอนะครับปาวานเป็นใครปาวานก็เป็นลูกของฉลามชนนะครับ แม่ตัวนี้ไปทับมานะ ถึงจะได้คลอดออกมาเป็นลูกตัวนี้นะ ตัวเมียนะครับ นี่ลูกนะครับ ดูลูกก่อนนะเดี๋ยวเขาไม่นิ่ง ความสูงก็ประมาณเมตรกว่าๆยังไม่ถึงเมตร20นะครับท่านผู้ชม อายุ6 เดือนกว่ายังไม่ถึงเมตร20เต็มมากนะ ท้ายมนมะนาวตัดนะครับ หลังตรงแข้งขาใหญ่นะครับ ใช้ได้เลยเป็นตัวเมียด้วย เอาไปทับตัวมา เอาไปทับตัวกับเจ้าปาวานมานะครับ คลอดมาเป็นลูกสาวตัวนี้แหละนะ ให้ดูลูกก่อนเดี๋ยวจะให้ไปดูแม่อีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวน้องไม่นิ่ง อันนี้ครับ นะเต็มดีนะครับ เชื่องด้วยอ้วนท้วนสมบูรณ์ท้ายมะนาวตัด นะครับหลังตรงแข้งขาใหญ่อัตลักษณ์ครบ มาแน่นอนครับมากับพ่อเขาแน่นอนเพราะว่าพ่อสูงเจ้าปลาวาฬนี้ความสูงอยู่ที่173นะครับ อายุ3ปี8เดือนกว่า3ปี8เดือนนะครับ เจ้าปลาวาฬพ่อเขาเอามาดูแม่ครับ อันนี้แม่นะครับ ลูกตัวที่เดินอยู่เมื่อกี้นะครับที่ถ่ายไปเมื่อกี้เป็นลูกตัวที่4นะครับท่านผู้ชมเป็นลูกตัวที่4ส่วนในท้องก็ต้องเอาไปลุ้นเอานะครับทับแล้ว ทับกับก้าวมรกตนะที่คอกนี่แหละครับเป็นพ่อพันธุ์หลักของรองเดี่ยวเองครับเป็นลูกชายก้าวเจริญ ก้าวมรกตทับแล้วนะครับ13วันนะครับ มันยังตรวจท้องไม่ได้นะท่านผู้ชม จะตรวจท้องได้ก็45วันนะครับ ทับไปแล้วทับตัวนะครับ ลูกเจ้าปลาวาฬตัวที่เห็นอยู่ตัวที่4นี้ก็ทับตัว ตัวในท้องก็ลุ้นเอาก็ทับตัวเหมือนกันแต่ว่าคนละพ่อกัน อันนี้เป็นก้าวมรกตเป็นควายของรองเดี่ยวเองนะครับ ทับจริงๆแล้วนะครับ13วัน45วันถึงจะตรวจท้องได้นะท่านผู้ชม ความสูงของแม่อยู่ที่137บวกลบ จริงๆก็138แหละแต่ลองเดี่ยว เวลา แจ้งความสูงก็จะลดลงมาเพื่อไม่ให้มีปัญหากันนะครับก็เอาเป็น137บวกลบแล้วกันนะครับแข้งขาใหญ่นี่แข้งขาใหญ่มากนะ เล็บดีเล็บมนเล็บกะลานะครับ ควายอ่างดีนะครับเขาใหญ่มากนะหลังตรง ท้ายก็ท้ายมะนาวตัดอ่างด้วยนะครับ137บวกลบ ในท้องลุ้นเอานะครับเป็นลูกตัวที่5ในท้องนะครับ จะเป็นลูกตัวที่5เป็นลูกของก้าวมรกตตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้แหละนะ ตรวจท้องก็ยังไม่ตรวจนะต้องลุ้น45วันก็ตรวจท้องนะครับ แต่ว่าทับจริงไม่น่าพลาดนะครับ เอาแม่ลูกนะครับแม่ลูกคู่นี้ แม่137ลูก100เมตรกว่าๆนะครับเป็นลูกสาวเจ้าปาวานนะครับไปทับตัวมานะครับมีใบนะครับมีใบทับเรียบร้อยนะครับทับตัวนะครับค่าทับก็ 5,000 แล้วนะครับ ฟังราคาเปิดนะครับ เปิดไว้ในราคาเป็นราคาสายพัฒนานะท่านผู้ชมนะเพราะว่าวันนี้ตลาดนัดก็ยังไม่เปิดนะช่วงนี้ ก็ชมควายที่คอกลองเดี่ยวไปก่อนแล้วกันนะเปิดไว้ 69,000 ครับรวมส่ง สมัยก่อนไม่ได้นะ บอกตรงๆก็ได้ควายตัวนี้ซื้อมา120,000 นะครับ 120,000ได้ถามกับน้องชายแล้วน้องเอิร์ธนะเป็นเจ้าของเก่า 120,000 120,000หรือ 130,000นะท่านผู้ชม แต่แสนอัพขึ้นนะครับได้ลองเดี๋ยวได้โทรคุยแล้วก็สอบถามรายละเอียดแล้วนะครับว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับตอนที่ซื้อมานะครับ 120,000นะครับ ก็ขายออกมาในช่วงที่ราคาควาย ไม่ได้แพงนะครับก็อยู่ที่หลักหมื่นเพราะฉะนั้นลองเดี๋ยวก็เปิดได้ในหลักหมื่นนะครับ ก็ 69,000โอ้ได้ลูกเจ้าปลาวาฬตัวเดียวก็คุ้มแล้ว สมัยก่อนนี่มีแต่ลูกนี่ก็คุ้มแล้วนะ 5-6 หมื่นนี่ได้แม่ด้วยนะครับเอาโอเคครับ ได้แม่ด้วยได้ลูกด้วยครับผม เอาครับท่านผู้ชมนี่ก้าวมรกตนะครับทับตัวกับก้าวมรกตเป็นควายที่คอกลงเดี่ยวนะครับดูได้โดยประมาณครับเพราะว่าเดี๋ยว YouTube จะบล็อกครับผมเอาประมาณนี้ครับผม ทับแล้วนะครับทับแล้วยืนยันว่าทับเรียบร้อยโอเคครับท่านผู้ชม ก็ข้อมูลก็ครบถ้วนนะครับก็ มีลูกสาวนะเป็นลูกสาวตัวที่4เป็นลูกสาวเจ้าปลาวาฬแล้วก็ตัว ในท้องนะครับในท้องก็ไปลุ้นนะครับทับกับก้าวมรกต เป็นลูกชายของก้าวเจริญนะก้าวมรกตเป็นอยู่ที่คอกควายของรองเดี่ยวเองนะครับเป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ ก็ทั้งแม่ลูกนะครับเปิดไว้ในราคา 69,000 นะครับ 69,000 รวมส่งนะครับทั่วอีสานนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับรองเดี่ยวนะครับโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ